สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผม วันนี้เราจะมาดูนะครับว่ามีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยครับผมนี่ครับผม stage 13ครับฐานทัพหิมะนะครับผม แล้วก็ส่วนที่2ที่เพิ่มขึ้นมาคือนี่ครับ Boss Rush นะครับผมก็มีบอส3ตัวที่ อึดถึกทนนะครับผมตัวหนึ่งก็วิ่งไปวิ่งมานอกฉากนะครับ ตัวหนึ่งมีเกราะอีกตัวหนึ่งก็มีอมตะชั่วคราวเวลาปล่อยไฟนะครับผม ส่วนที่3นะครับผมที่น่าจะเพิ่มขึ้นมาแต่ยังไม่ได้เล่นก็คือตัวของท้าดวลนะครับผม นี่นะครับ จะมี Rider Killer กับตัวของดิวแมนนะครับผม จาขอบทาวเวอร์ยังไม่มีเปิดใหม่นะครับผมเป็นความแปลกมากนะจาขอบไม่เปิดรอบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Boss Rush ของรอบนี้ของเราจะเป็นอย่างไรนะครับผมมาชมกันเลยครับ โอเคเอาตัวอะไรไปสู้ดีฮะแน่นอนครับ ก็เขาว่ากันว่า เราต้องใช้ชุดมาตรฐานเนาะ ดังนั้น double ดาบน่าจะช่วยได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ทุกครั้งผมจะใช้ double ดาบในการเล่นเอ้ยไม่ได้สิเพราะว่าบอสตัวนี้มันเป็นบอสที่อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ อาจจะไม่เหมาะสมก็ได้ครับแต่ไม่เป็นไรฮะไหนๆก็เลือกมาแล้วครับ ลุยครับ16 วิ18 วิครับผมตัวแรกนี่ก็เคลียร์ได้อย่างง่ายดายครับผม นะเขาทำเลือดบอสไม่อึดเนาะแปลว่าเล่นง่ายครับ ต่อไปครับ ปึ๊บ โอเคแม็กมาดครับ โอเคครับผม40 วิครับบาดเจ็บนิดหน่อยครับ จริงๆน่าจะเร็วกว่านี้นะตะกี้ผมลืมเปลี่ยนอาวุธนะครับผมคือเริ่มมาปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าเอาดาบไปฟันก่อน แล้วเราก็ว้าไปครับ ตัวปัญหาสุดท้ายแล้วครับมา จะชนะยังไงครับผมเดี๋ยวดูกันครับ อ๋อ โอเคโถเราก็นึกว่าเขาจะปิดฝาได้ไงเขาไม่ปิดฝาครับ ก็ easy สิครับอย่างนี้ โอ้ยโดนโจมตี ไปเร็วเร็วเร็ว warp แล้วจบเวลาแล้ว โอเคครับผม1นาที35วิครับ ถามว่าเร็วไหม ยังไม่เร็ว นะครับ ผมว่าทำเร็วได้กว่านี้ประมาณ20วิครับ แต่ก็เล็ง S พอแล้วครับผมพอใจแล้ว มีแค่นี้นะครับ โอเคครับผมอันดับ26นะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะ ตรงนี้ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านเนื้อเรื่องกันในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เราเจอกันครับ